ควรรู้ไว้4ระยะอาการของคนใกล้ตาย มันมีความรู้สึกอย่างไร เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้น เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คุณหัตถชาเคยค้นคว้าเรื่องนี้มาและเขียนไว้ในภาวะหลังตาย และเล่าว่ากระบวนการตายในระยะต่างๆเป็นเช่นไร ท่านบอกว่ามันมี4ขั้นตอนอย่างนี้ค่ะ 1 ระยะแรกเป็นระยะที่ธาตุดินเริ่มสลายตัวกลายเป็นน้ำ ผู้ตายจะรู้สึกอ่อนระหวย ไม่มีแรง การมองเห็นเริ่มเสื่อมลง มองอะไรก็ไม่ชัด ทุกอย่างดูมืดมัวไปหมด ทุกอย่างที่เคยเห็นเหมือนมองไปกลางถนน ขณะแดดจัดๆ ภาพอะไรต่างๆจะเต้นระยิบระยับเต็มไปหมด 2 ระยะที่น้ำจะกลายเป็นไฟ ช่วงนั้นน้ำในร่างกายเริ่มแห้งลง จะรู้สึกชาชาตื้อๆ เริ่มหมดความรู้สึกไล่จากปลายเท้าขึ้นมาประสาท หูไม่รับรู้ คือเริ่มไม่ได้ยินเสียงอะไร มองไปทางไหนก็เห็นแต่ควัน 3 ระยะนี้ไฟเปลี่ยนเป็นลม หูจะไม่ได้ยินอะไรอีกเลย รู้สึกหนาวจับใจ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ หยุดหมดลมหายใจ อ่อนลงเรื่อยๆ จมูกเริ่มไม่ได้รับรู้ความรู้สึกเรื่องกลิ่น 4 ระยะนี้ธาตุลมจะเปลี่ยนเป็นอากาศธาตุ ตอนนี้เจตสิกทุกอย่างรวมทั้งการหายใจ เริ่มหยุดหมดลง ทั้งหลายนั้นที่เคยไหลเวียนอยู่ในร่างกาย จะไหลกลับคืนไปสู่ระบบประสาทส่วนกลางหมด ลิ้นแข็งไม่รับรู้เรื่องของรสชาติใดๆ ความรู้สึกสัมผัสหมดไป ความรู้สึกอยากโน่นอยากนี่ ต่างๆที่เคยมีก็หมดไป มีความรู้สึกเหมือนอยู่กับแสงเทียนที่กำลังลุกโพลงอยู่เท่านั้น ท่านบอกว่าตอนนี้แหละที่แพทย์จะประกาศว่าผู้ป่วยในความดูแลถึงแก่กรรมแล้ว นั่นก็คือจุดที่เวทนาไปหมดดับไป สมองและระบบไหลเวียนต่างๆของร่างกายหยุดทำงานหมด แปลว่ารูปและนาม หรือเบญจขันธ์ตายไปแล้ว ก็ต้องถูกกันต่อไปว่า ถ้าเราเชื่อว่าวิญญาณยังอยู่ ต่อเมื่อร่างกายสลายไป จะอยู่ที่ไหนอย่างไรต่อ อ่านเจออีกแหล่งหนึ่งเรื่องลักษณะการตายตามแนวคิดแบบเชน ที่คุณโชติช่วงหน้าดอนเคยรวบรวมไว้ในหนังสือจิตคือพุทธะเมื่อนานมาแล้ว ท่านบอกว่าคนเราตายได้สองลักษณะคือ ตายอย่างปราศจากที่พึ่ง และตายอย่างสมบูรณ์ ด้วยที่พึ่งคนที่ตายอย่างแรกนั้นเวลาใกล้จะสิ้นลม มีอารมณ์ผิดไปจากปกติ จิตจะกลัดกลุ้มยุ่งเหยิง เรียกว่าจิตวิการ ซึ่งหมายถึงจิตเกิดความปวดร้าวทรมาน เพราะอย่างยึด ติดกับหลายเรื่อง หรือที่เรียกว่าไม่ยอมตาย ทั้งๆที่ต้องตายแล้ว นั่นคือจิตยังติดกับอุปทาน4ประการคือ 1. ติดอยู่กับทรัพย์สินเงินทอง 2. ห่วงใยอาลัย สิ่งที่เป็นรูปและอรูป โดยเห็นว่าเป็นของเที่ยง 3. มีนิวรณ์ความวุ่นวายฟุ้งซ่าน ตามจิตมิให้บรรลุความดี 4. มีความดูแคลนเมินเฉยในคุณพระรัตนตรัย เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ตายลักษณะอาการอย่างนี้ เรียกว่าตายอย่างอนาถา ส่วนการตายอย่างสมบูรณ์ด้วยที่พึ่งนั้นแปลว่า คนใกล้ตายมีสติอารมณ์ผ่องใส ไม่หวั่นไหว และซาบซึ้งในวิธีของมรณกรรม โดยยึดหลัก4ประการคือ 1. มีอารมณ์เฉยๆ ซาบซึ้งถึงกฎธรรมดาแห่งความตาย 2. ซาบซึ้งถึงสภาพการสิ่งในโลกของโลกในความไม่เที่ยง 3. เป็นแก่นสาร ระลึกถึงอกุศลที่ผ่านมาในชีวิต และเกิดปิติปลื้มใจ 4. ยึดมั่นเอาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง อยู่ตลอดเวลาจนสิ้นลมหายใจ ด้วยเหตุนี้แหละจึงเห็นว่าการฝึกตายก่อนตาย ดังที่ท่านพุทธทาสหรือหลวงปู่ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี ท่านเคยสอนเรานั้นเป็นเรื่องที่ประเสริฐสุดแล้ว แต่คนส่วนใหญ่กลัวตาย แม้จะเอ่ยถึงคำว่าตายก็รับไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นการแช่ง ทั้งๆที่ไม่มีใครหนีความตายได้ แม้แต่คนเดียว การเรียนรู้มรณาอุปายะ หรือฝึกตายก่อนตายนั้น จึงเป็นเรื่องสำคัญ ทำให้มันสนุกเสีย ให้มันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นน่ายินดี ก็จะทำให้ความสุข ความทุกข์ ระหว่างมีชีวิตอยู่นั้น ลดน้อยถอยลง และเมื่อถึงเวลาที่จะต้องจากโลกนี้ไปแล้วจริงๆ ก็จะไม่ตกใจ ไม่ตื่นเต้น ไม่รันทดและทรมาน เพราะความกลัวและความไม่ต้องการที่จะจากไป ชาวพุทธที่ฝึกปฏิบัติในสาระจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำบุญแล้วนึกว่าจะต้องไปสวรรค์ โดยไม่ต้องปฏิบัติธรรม ก็เข้าใจว่าขันธ์ห้า ล้วนไม่เที่ยงไม่มีความแน่นอน เปลี่ยนแปลงและทรุดโทรม และสุดท้ายต้องแตกดับไป และระหว่างที่มรณกาลมาถึงนั้น ขันธ์ห้าก็ย่อมจะแปรปรวน จึงควรที่จะเตรียมตัวไว้ เมื่อตายมา ถึงเราจะได้ไม่ทุรนทุราย และตายอย่างมีสติ และรู้เท่าทันความตาย ซึ่งเป็นสุดยอดของการมีชีวิตอยู่นั่นเอง ขั้นตอนการปฏิบัติของมนุษย์ต่อเรื่องความตาย สรุปว่าท่าทีการปฏิบัติของมนุษย์ต่อเนื่องเรื่องของความตายนี้ แสดงความถึงเจริญงอกงามทางจิตใจของมนุษย์ทั้ง3ขั้นด้วยกันคือ ขั้นที่1 มนุษย์ปุถุชน ทั่วไปท่านบอกว่าเป็นปุถุชนที่ยังมิได้สดับ คือยังไม่มีการศึกษา ก็จะระลึกถึงความตายด้วยความหวาดหวั่นพรั่นกลัว เศร้าหดหู่ท้อแท้ และย่อท้อ ขั้นที่2 สูงขึ้นไปเป็นอริยสาวก ผู้มีการศึกษาได้สดับแล้วระลึกถึงความตาย โดยเป็นอนุสติ สำหรับตักเตือนใจไม่ให้ประมาท เร่งขวนขวายปฏิบัติประกอบหน้าที่คุณงามความดี ให้ชีวิตนี้มีคุณประโยชน์ มีคุณค่า ขั้นที่3 คือให้รู้เท่าทันความตาย ซึ่งมีคติเนื่องอยู่ในธรรมดา จะได้มีชีวิตที่ปราศจากความทุกข์ ไม่ถูกบีบคั้นด้วยความรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นกลัว ต่อความตาย พลัดพรากเป็นต้น มีใจปลอดโปร่งสบายและเป็นอยู่ด้วยปัญญาที่กระทำการไปตามเหตุผล ด้วยความรู้เท่าเหตุปัจจัย เรื่องท่าทีปฏิบัติเช่นนี้มิใช่เฉพาะต่อความตายเท่านั้น แม้แต่เรื่องทั่วๆไปของมนุษย์ก็จะปฏิบัติด้วยท่าที3ประการเหล่านี้ แต่ข้อสังเกตที่น่าจะกล่าวถึงที่นี้ก็คือในประการที่2ซึ่งในที่นี้กล่าวถึงคำสอนในทางพระพุทธศาสนาว่าให้มนุษย์ขวนขวายเร่งกระทำการต่างๆโดยนำเอาการระลึกถึงความตายนั้นมาเป็นเครื่องเร่งเร้ามนุษย์ทั่วไปในการดำเนินชีวิตประจำวัน วันนั้นก็อาศัยสิ่งต่างๆเป็นเครื่องเร่งเร้าตัวเองในการกระทำการต่างๆอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าเครื่องเร่งเร้าของมนุษย์นั้นมิใช่เป็นเรื่องของคุณธรรมหรืออนุสติอย่างเช่นในทางพระพุทธศาสนาสอนไว้หรือมีบ้างก็ปนกันไปกับเครื่องเร้าอย่างอื่น เครื่องเร้าอย่างอื่นที่มีอยู่มากเป็นไปโดยปกติธรรมดามีอะไร เครื่องเร่งเร้าโดยทั่วไปนั้นก็ได้เกิดสิ่งบีบคั้นคือความทุกข์และกิเลสที่อยู่ภายในจิตใจคือมนุษย์นั่นที่จะกระทำการต่างๆมีความพยายามอะไรโดยมากนั้นต้องมีเครื่องเร่งเร้าขึ้นมาแต่เครื่องเร่งเร้านั้นคือเครื่องบีบคั้นนั้นคือมนุษย์ถูกบีบคั้นก็ดิ้นรนขวนขวายทำการต่างๆโดยมากไม่สามารถกระทำการต่างๆเพียงด้วยความรู้และความเข้าใจด้วยปัญญารู้เหตุรู้ผลรู้เท่านั้นแต่ต้องอาศัยสิ่งบีบคั้นเข้ามาเช่นมีความกลัวหรือมีปัญหาเข้ามาเร่งรัดโดยเฉพาะเรื่องของกิเลสภายในจิตใจกิเลสก็คือความโลภความอยากได้ก็เป็นเรื่องเครื่องบีบคั้นในใจให้กระทำการต่างๆหรือเพราะโทสะความโกรธความชิงชังความต้องการทำลายความขัดเคืองความขัดแย้งอย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นเหตุเรื่องเร้าบีบคั้นในใจให้กระทำเพียรพยายามดิ้นรนขวนขวายและโมหะแสดงออกมาในรูปแบบของความกลัวความหวาดระแวงเป็นต้นก็เป็นเครื่องบีบคั้นทำให้ดิ้นรนขวนขวายทำการต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ได้นำมาฝากท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัย ให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ